ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
ปัจจุบันพบผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตามากถึง80%นะคะซึ่งรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์รองเลขานุการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยบอกว่ามีสาเหตุหลักนอกจากแสงรังสี UV 400 และ UVA 1 แล้วการจ้องมองแสงสีฟ้าบนหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนานๆจะกลายเป็นโรค computer vision syndrome ส่งผลให้จอประสาทตาเสื่อมและอาจสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ยังให้คำแนะนำสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและเครื่องคอมพิวเตอร์ว่าควรพักสายตาอย่างน้อย 5 นาทีทุกๆ 2 ชั่วโมงปรับความสว่างหน้าจอให้เหมาะสมและใช้อุปกรณ์ถนอมสายตานะคะอย่างเช่นแว่นกันแดดหรือว่าฟิล์มติดหน้าจอรวมถึงรับประทานผลไม้หรือว่าผักที่มีสีเหลืองช่วยบำรุงสายตา นอกจากนี้ผู้ปกครองควรจำกัดเวลาใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตในเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีเพียงวันละ 2-3 ชั่วโมงโดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ปีไม่ควรให้ใช้เพราะนอกจากจะมีผลต่อสายตาแล้วยังส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสมองช้าและทำให้เป็นโรคสมาธิสั้นด้วยค่ะ